สวีดัสสวัสดีครับ เนี่ย โอ้เกินคุ้มแล้วครับพี่น้องครับบัตรร้อยเก้าบาทเมืองแต่ระบบไฟเหรอครับนี่ งานวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับเหลือเวลาอีก เหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้นครับ กำลังเทสระบบไฟนะครับ ตอนนี้พี่น้องรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับบัตรร้อยเก้าบาทครับหรือจะซื้อบัตรเหมา หรือจะซื้อบัตรเหมาทั้งสองงานนะครับนี่ หรือจะซื้อบัตรเหมาทั้งสองงานครับสองร้อยบาท ตอนนี้เรากำลังเทสระบบ เสียงสีเสียงครับ เป็นการใส่ไฟวงเลยครับจัดเต็มครับตอนนี้ล้อรถแห่ครับ เป็น เป็นไล่กันช้างชนช้างครับพี่น้องครับ มีโคโยตี้มีแดนเซอร์พร้อมครับพี่น้องครับ อ่าชัด ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับแฟนๆครับผม ดูระบบไฟยังจัดเต็มขนาดนี้ครับนี่ อ้าวหวัดดีออยะหวัดดีหวัดดีหวัดดี พากันกินเนี่ยกินหมูเรียบร้อยเนาะ เออพี่สาวพี่ร่องทั้งเดนมาร์กนะครับ อภินันทนาการอาหารกันอยู่กันกินครับ แม่มึงเอาพี่น้องครับยิ่งใหญ่บ่ เออ บัตรร้อยเก้าบาทสุดคุ้มครับ ศิลปินรับเชิญน้องป๊อปหนึ่งฤทัยครับสายรัก รอในกลุ่ม รอในกลุ่มแล้วบอสขอดีเจน้ำครับอ่ามันต้องมีเลยมันต้องมี อี ดี เอ็ม ด้วยเนาะ พูดแล้วปล่อยปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยไฟโชว์แล้วครับนี่ปล่อยควันโชว์แล้ว นี่ สุดยอดครับเมืองเอาครับพี่น้องครับแสงสีเสียงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเลยนะครับของวงไงครับ อุ้ยสวยงามยิ่งใหญ่อลังการครับ รถแห่ก็จะมาจอดอยู่นี่ครับ รถแห่ก็จะมาจอดอยู่นี่ อ่า ไฟสวยงามบ่ครับพี่น้องครับบัตรร้อยเก้าบาทเท่านั้นครับ บัตรร้อยเก้าบาทเท่านั้น รถแห่เฮานะครับ มันเป็นระบบลิงก์กันครับของอาจารย์ช้างนะครับมันให้อัปเดตไปที่แรกว่ารถอาจารย์ช้างมีปัญหาเออบัดนี้ว่ารถของเขามีปัญหาต่อกันเลยครับมันเป็นมันระบบลิงก์กันบ่คือกันไหมครับ ให้มันให้อัปเดต ซอฟต์แวร์ ก็เลยเอา อลังการไม่แผ่วก็เลยขอให้แฟนๆท่านนั้นนะครับได้เรียนรอบแรกครับได้เรียนอยู่รอบแรก แมนครับแมนครับระบบเสียงมีปัญหาครับ สวยงามครับพี่น้องครับ ระบบเสียงอาจารย์ช้างจะมามิกเองเลยนะครับ อาจารย์สร้างสีมามิกเองเลยครับ หมุนเต็มรอบโดมเลยครับนี่ ฉะนั้นฝากแฟนๆซื้อบัตรจองตั๋วครับผู้ใดที่ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ หรือทักมาเฟซหนุ่มโจตอนนี้เลยครับนี่ เฟซหนุ่มโจสาวน้อยตอนนี้ครับบัตรเหมาสองร้อยบาทครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับวันเกิดหนุ่มโจครับ ที่จัดนี่โดมนี่นะครับเพื่อเพื่อที่ไปตั้งเวทีเมืองสถานการณ์ฟ้าฝนก่อนครับ อ่า เพื่อตั้งนี่โดมครับเราก็เปิดให้พี่น้องเขามาเมืองใดครับนี่ ตอนนี้ลาดปูนหมดแล้วครับเป็นบ่เทปูนเทปูนหมดแล้ว อาณาจักรสาวน้อยเพชรแพงครับเขาจะจัดเทือแรกครับภูมิใจว่าจะยะอังเลย
ครับ ว่าแต่เคยเห็นว่า
สวยงามเนาะ
รถแห่ใส่ไฟใส่ไฟหลายปานนี้ครับ
อ่าสุดยอดที่ขาดว่าได้เลยครับผู้ชายคนนี้ครับ ยะมาสเตอร์ดีไซน์ครับตอนนี้กำลังไล่สดป้าคนว่าสองร้อยกว่านะขนาดดึกเร็วเนาะ
สิครับ
ครับช่องยะมาสเตอร์ดีไซน์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับนี่ ฝากไปติดตามน้ำเด้อ ครับแฟนๆของสาวน้อยแพงเขากำลังโชว์ระบบแสงสีเสียงครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะอัพลง YouTube แล้วครับพี่น้องซื้อวัดยุเพจแล้วครับเพจสาวน้อยเพชรแพงแหละครับพี่น้อง เออ หนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ นี่ สุดปังป่ะพี่น้องครับ นักร้องคนล่ามาเมื่อใดเจ้าของมาเพลงโลมักเมียเขาครับมายิบเก้าครับ ยิบเก้าจะเป็นบัตรร้อยยิบเก้าบาทครับ มีส่วนลดอยู่สามสิบแปดบาทพี่น้อง ถ้าซื้อเหมาสองงานเลยนี่จะแค่สองร้อยบาทแต่ว่าถ้าพี่น้องซื้อทีละงานสองร้อยสามสิบแปดบาทครับ เนี่ยหมุนจนเป็นดอกเป็นดอกง่ามอีดีครับ กำลังเทสไฟถ่าครับพี่น้องครับนี่ รอแค่รถแห่นะครับนี่ กำลังเทสไฟรอนะครับเราใช้จัดเต็มเลยนะครับ ระบบแสงสีเสียงของวงแหละครับนี่ อาจารย์ช่างสิบ้ามีเองเนอะพี่น้องครับผม อันนี้เวทีเรารอแค่รถเราก็เราแล้วเราก็จะมาประกอบเวทีข้างหน้าอีกนะครับ ประกอบเวทียืนเข้ามาข้างหน้าอีกมีแดนเซอร์มีโคโยตีครับสุดมั่นแท้ครับสุดคุ้มแน่ซื้อบัตรจากตัวเลยครับเขาคุ้มเลยครับร้อยเก้าบาทครับ บัตรเหมาสองงานสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รถแห่มาจอดเลี้ยงกันหันหน้า หันหน้าใส่กันเลยครับบัดนี้โอ้ยเป็นตะเมืองมาอย่างนั้นแล้วมัน อ่า
การไฟ
นั่นแหละขั้นไฟอีกได้พี่น้องครับเหลือขั้นไฟอีกได้ครับเหลือขั้นไฟอีกนะครับบ่เป็นจบสมีได้ครับนี่
ใส่
โซสุดใช้ สวยงามมากครับพี่น้องครับผมว่าสุดคุ้มครับ ซื้อบัตรซื้อพรุ่งนี้สองงานครับผม อย่าให้ขี้ไล่ขี้เล่เด้อพี่น้องครับอย่าให้ขี้ไล่ขี้เล่ เบยเป็นดอกงามปัญญังเบย เบยเบยโอ้ยจัดใหญ่ท้ายรวมงามจากบ้านได้บัง เบย นี่แหละจ้ะ เรื่องอาจารย์เพื่อเที่ยวลงมัน อาจารย์เป็ดเป็นสีนั่นสีนี่นี่แหละ ห้าสี่สามสอง นี่คือระบบไฟ งานวันที่ยี่สิบสองนะครับ จัดเต็มครับ ยี่สิบสองมิถุนายนนี้ศึกช้างชนช้าง ระวังรถแห่ช่อช้างมิวสิกเชพุ่งครับปะทะ รถแห่ลำเพื่อนเตยเสด็จครับ ระบบเสียงช้างออดิโอทั้งสองคันโดยอาจารย์ช้างครับหรือสมัยไงคือตะกอนตะกี้ครับสองคันนี้จะเป็น นะครับการกล้วยกับชบาแก้วครับตอนนี้รอแค่รถนะครับพอรถมาจอดปุ๊บ จะเป็นรถที่จอดเทียบเวทีครับแล้วก็จะมีเวทียื่นออกมาอีกมีโครงไฟ อีกครับเหลืออีกเวทีโค้งนาอีกครับย่วงคางโค้งนาทัดไฟอีกครับนี่ ตอนนี้นะครับยะมาสเตอร์ดีไซน์สาวน้อยแพงครับกำลังปรับระบบเข้าได้ มาใหม่พร้อมครับนี่โอ้ยสุดยอดครับยิ่งใหญ่อลังการครับบอร์ดไฟใหม่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นแสนไหมครับเนี่ย
ครับ
สุดยอดครับ ถือว่าซ่อมไฟไปน้ำครับสวยงามเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ทักมาเลยครับนี่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับบัตรร้อยเก้าบาทครับหรือพี่น้องสิซื้อบัตรเหมาครับ หรือจะซื้อบัตรเหมา สองร้อยบาทสองงานนะครับงานมันยิบเก่างานคอนเสิร์ตบดีน้องโจครับศิลปินเพชรสารัต พร้อมกับนกพงศกรยูกิพร้อมครับทีมงานจากนักร้องดังจากสปปลาวครับ จิมมี่สิทธิพลครับ แล้วก็หงฟ้าหงสาครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนหลายๆท่านครับ ซื้อบัตรจากตัวเลยครับบัตรเหมาสองร้อยบาทเท่านั้น มีส่วนลดสามสิบแปดบาทครับโอ้ยสวยงามครับพี่น้องครับเป็นดอก งามอลังการนี่ดีครับ อย่าลืมซื้อบัตรจากตัวครับบัตรเหมาสองงานเลยครับพี่น้องครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหรือโทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าครับ นี่ โอ้ยงามปะเนียง โอ้ย เป็นดอกเป็นดอก อยู่ในโดมแม่นครับยิ่ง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 แบบว่า เดี๋ยวครับ ซื้อบัตรเหมาแล้วรออนุมัติโอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิดึงเขาคุ้มตอนนี้เลยครับนี่ไม่ต้องรอครับ นี่ทักมาเฟซนมโจตัวนี้เลยครับนมโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับนี่ ครับ ยิ้มยำยิ้มยำยิ้มยำอยู่นี่แล้วโอ้ สวยงามครับ เป็นพระเอก เอ็ม วี ครับ มืออื่นเขาจะไปถ่าย เอ็ม วี
เก้าโมงครับ
น้องชัดนะครับเราถ่าย เอ็ม วี เก้าโมงที่
เมียนอกสมรส
น้องเรือ ผลงานเพลงเมียนอกสมรสครับ
มาเบิ่งไฟพี่น้องครับ สุดยอดเลย
ขอบคุณนะครับผมชื่อโอมเบเบ้รู้ยังนะ ผมส่งลิงก์ให้ทั้งสองงานครับ ขอบคุณคุณ อ๋อ อันนี้โอนมาสามร้อยเลยนะครับอ๋อ อันนี้เพิ่นยังครับอ๋อเรียกทางเพิ่นเพิ่นโอนมาสามร้อยครับผมคุณบุญบุญทันบุญครองบัตรเหมาสองงานครับผมขอบคุณครับสนับสนุนสามร้อยบาทเลยครับ
เหี้ย
โอนแล้วครับขอบคุณคุณธนกรนะครับ คุณธนกรสองร้อยบาทครับผม โอนมาเลยครับเฟซนมโจเลยครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ส่วนมากกับแฟนๆสาวหน่อยเฮาเป็นแฟนเก่าเฮานี่แหละ จะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่เลยครับ
งามบ่พี่น้อง อยู่ในโดมครับ เหี้ย นี่ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ผู้ที่ถือกล้องก็คือน้องสทัศน์ครับ บ้านไหนสองแฟนครับ บ้านแพงครับ <laughs> เหี้ย งามบ่พี่น้องครับ นี่ บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านแพงครับ
การว่า เขาเลยไปแล้วว่ามันไม่ใช่ยุ่งกับเจ้าแต่ม่วงรอมมัน สวยงามดี เอาพี่น้องครับพอกันครับเดี๋ยวทีได้อำนาจมาจากพี่น้องพ่อเขาผมขึ้น ป้ากัน
สองไฟสุดท้ายครับก่อนที่จากกันด้วยครับ
อืม อืม เห็นไหม เอ้ย สองสามขนาดยี่สิบสามตัวแล้วนี่นะ
ครับ เหลืออีกเจ็ด
เหลืออีกเจ็ดกระดินำขึ้นเอา
ใส่ผัก
เหลืออีกเจ็ดตัวครับเหลืออีกเจ็ดตัวครับอันนี้ขนาดยี่สิบสามตัว
ปืด
เอ้ยงามครับ เออ นี่นี่ นี่ อ่ะตัวเขา ใส่เวลาพักผ่อนกัน
ไปแล้วเด้อครับ
เขาเอิ้นว่าอย่างกับผู้ผู้ชายผู้หญิงเอิ้นผู้ยตีผู้ชายเอิ้นอย่างผู้ยตือวะ
อย่างวะ โคโยตี้
ผู้ชายไง
โอเซ่ครับ ครับผม คิดได้บอกครับ
กินเลย
บ๊ายบาย